ปลายประสาทเสื่อมเนี่ยมีอะไรจะช่วยเขาได้ไหมอาการปลายประสาทเสื่อมกับอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงเนี่ยผิดกัน อาการเนี่ยเราจะแบ่งเลยหนึ่งการล้าจากการทำงานหรือเกิดจากการทำงานซ้ำๆใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมๆซ้ำๆมันก็จะปวดเงี้ยหรือคนที่เล่นมือถือเนี่ยปวดนิ้วโป้หรือปวดข้อมือเงี้ยอันเนี้ยก็คือมันทำงานซ้ำๆและทำงานหนักๆอันเนี้ยมันอีกเรื่องหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกข้อต่อแล้วก็เส้นเอ็นอันเนี้ยอาจารย์ถัดไปนะส่วนอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทเนี่ยมันระบบประสาทเนี่ยมันจะมีสองอย่างก็คือระบบประสาทอัตโนมัติกับระบบประสาทที่เราควบคุมได้ระบบประสาทอัตโนมัติก็คือระบบไขสันหลังนะคะที่คุมอวัยวะต่างๆกับระบบประสาททั่วๆไปที่เกิดจากความร้อนความเย็นความหนาวหรือเกิดอาการชาเพราะฉะนั้นวันนี้โรคที่เกี่ยวข้องกับอาการชาอาการเหน็บเนี่ยมันจะแตกต่างจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะเราต้องแยกให้ออกนะกล้ามเนื้ออ่อนแรงกับปลายประสาทเสื่อมเนี่ยแตกต่างกันถ้าปลายประสาทเสื่อมส่วนใหญ่เขาก็จะกินวิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง สำหรับโรคปลายประสาทเสื่อมแต่มันเสื่อมจากโรคเรื้อรังเช่น เป็นเบาหวาน มันเสื่อมแบบใจจะขาดหรือมันมีปัญหาเรื่องกรดยูริกสูงหรือมีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงอันเนี้ยมันก็เลยเสื่อมและมันก็ทำให้กล้ามเนื้อเราล้าด้วย มันก็เลยสองเด้งเพราะฉะนั้นเราจะต้องถามคนไข้ว่าหนึ่งคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรไหมมีกรดยูริกสูงไหม มีความดันไหมมีไขมันไหมแล้วก็เป็นเบาหวานไหมถ้าเขาไม่เป็นยืดเหยียดกล้ามเนื้อก็หายแต่ถ้าเป็นก็เจาะลึกเฉพาะโรคที่มันทำให้ระบบประสาทเสื่อมได้โอเคไหม